เขาดาวปีนี้ไม่สนุกนะครับผม ก็เลยสั่งแซลมอนมากินอยู่ที่บ้านนะฮะ อ่า เงียบเหงามากปีนี้ออกไปดูหนังมาแล้ว Monster Hunter สุดท้ายก็ได้กลับมาเขาดาวอยู่ที่บ้านนี่แหละ สั่งแซลมอนมากิน ปีใหม่ก็ขอให้ fc ทุกคนก็ ร่ำรวยแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อวยพรก่อนเลย ก่อน ก่อนปีหน้าเลย นะครับผม ไม่รู้ช่องจะโดนแบนตอนไหน <laughs> ช่องมวย ก็ไงก็ฝาก ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ theches story